อ่ะ อยากเข้ากล้องครับดิไล่คันอื่นไป ที่อื่นนะครับตัวเองเข้ามามุมนี้ อยู่กันในบ่อครับคลิปนี้ก็ลงมาข้างล่างนะครับ Volvo อี ซี สองร้อยสิบครับ ตักให้นะครับ ในคลิปนี้ คันนี้ก็ หลงครับ เอฟ เอ็น สองร้อยสี่สิบแรงม้านะครับ นี่ ตอนนี้ก็เกาดินเปียกนะครับ ตักขึ้นไป ใส่เยอะมากก็ไม่ได้ นะครับ อยู่กันยาวๆครับคลิปนี้ กระบะก็สามมิตรนะครับทำมา ส่งรถห้างเลยครับ บรรยากาศ ช่วงเย็นนะครับ ก็ใกล้จะเลิกงานกันแล้ว นะครับเที่ยวท้ายๆนี่ เอามาดูขาแรงครับเนี่ย โอ้ย เอาเบรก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  เลนสวนครับอันตรายหน่อยนึง ด้วยความ ที่พื้น ลื่นครับ อ่าน้องบีเข้าฝั่งของโกเบโก้นะครับ สายควนครับกันนี้ อ่ะรอชมครับ น้องบี <laughs> กำลังจะออกตัวนะครับ ก็ตักได้ไม่เร็วนะครับ เพราะว่า ตักได้น้อยครับ ไม่ค่อยเต็ม เท่าไหร่ ไม่ค่อยเต็มมือเท่าไหร่ เอา น้องบีครับสายควันครับออกมา โอ้ คุณลุง มา มาบังครับ โดนเข็นตูดครับน้องบี คุณลุง <laughs> เอา มาใน สเต็ปสองร้อยยี่สิบแรงเหมือนเดิมครับ เอาน้องบีโดนเข็นดากออกมาครับ <laughs> เข็นดากออกมา เอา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 การแสดงการแสดง โอ้จังหวะชุลมุน อ่าน้องบีก็ดิ้นอยู่ครับตอนนี้ ขึ้นไป โอ้ เขตปลอดภัย ส่วนลุงครับ ตักไม่ได้ครับผม เอาการแสดงครับ การแสดงหรือเรื่องจริงเนี่ย น่าจะเรื่องจริงครับ โอ้ยางฉีกครับ ยางฉีกแล้ว ฝั่งนู้นฟรีครับล้อมันฟรี เออ <laughs> เอา ขับสะใจเลยครับเนี่ย <laughs> อ่าคุณลุงครับ หน้าตาแกเหมือน เสรีพิสุทธิ์เนาะ <laughs> คุณลุงครับ เหมือนตั้งแต่วันแรก ผมว่าจะทักอยู่ มาในหัวบอกกวงทองครับก็อยู่แถวนี้แหละ นะครับ งานลื่นๆครับนี่ก็ เอาได้ก็เอาครับมันมันได้มาแล้วครับวันนี้ ชมกันยาวๆครับคลิปนี้